โอเคครับก็สวัสดีน้องๆด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่า ประกาศผลแชมป์เกม Free Fire แล้วนะครับ ก็มันแบบว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะที่หนึ่งก็รับไปนะฮะ1,600,000 บาทนะครับแล้วก็ที่สองที่สามต่างๆนะฮะ ก็พอจบเป็นแบบว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะก็ GM เขาก็แจกรางวัลโคตรเยอะนะฮะ ก็ยอดวิวในดูในตอน ดูใน stream YouTube นะฮะของ Free Fire นะฮะ1 ล้านกว่านะครับ เขาเลยทำสถิติได้นะฮะเขาก็แจกตามที่เขา จัดไว้นะของรางวัลไอเทมต่างๆนะครับน้องๆ ก็พี่ก็ได้มาแล้วนะฮะวันนี้เขาก็แจก ตั๋วเนี่ยโอ้โหคูปอง diamond เนี่ย ก็มีอยู่อย่างละ5ใบนะครับน้องๆแจกยกเซิร์ฟนะฮะ สำหรับน้องๆใครที่ยังไม่ได้รับนะฮะเขาอยู่ในกล่องจดหมายทุก ID นะฮะน้องๆที่ น้องสมัครในเกม Free Fire นะฮะก็เราไปหมุนเล่นก่อนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพี่พาไปรับโค้ดฟรีในตอนที่แบบว่า เราดู live stream ที่เขาแจกนะครับน้องๆโอเคมาพี่มีอยู่5ใบจัดเลยได้ไหมครับ เอามาใบที่1ครับเริ่มได้ครับ ดูนะฮะจะเกลือไหมครับ โอ้โห ได้ซ้ำอ่ะเกลือ เหลือ4ใบครับ ออกไหมครับ ไอ้เก่งบ้าอะไรเนี่ยออกไหมฮะเหลือ3ครับ โอ้โหเอามาทำไมเนี่ย เหลือ2แล้วนะน้อง โอ้โห เกลือไอ้สัส ก็เหลือใบสุดท้ายอ่ะขอออกออกมา
What? What the fuck? Huh?
แดกเกลือแล้วกูเหรอฮะน้องๆก็อย่างว่านะฮะเอ้ยมันมีอีกหนึ่งฮะได้อีกหนึ่งครับรอดูครับว่าจะออกไหมฮะชุดนี้ ไอ้โคตรเกลือนะฮะน้อง ก็โอ้โหมาส่วนชุดนี้ดีกว่านะฮะ มีอยู่5ใบครับจัดไปครับ โอ้ยชุด โอ้โหรองเท้าเกลือมากนะฮะ โคตรเกลือ แตกเกลือตั้งแต่โกดไอ้นี่แล้วฮะแบบว่า ตัวเพชรแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยเกลือมากนะฮะน้องๆ3ใบครับโอ้โห เอามาทำไมเนี่ยซ้ำ ออกไหมไม่ออกครับน้องผมเพิ่งเจอพี่ฮะ เหลือใบสุดท้าย แล้วก็ จัดแม่งเลยครับยกเซตครับ ออกไหมของฟรีอะถ้าไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ ดู ดูครับโอ้โหเอามาทำไมเนี่ย เกลืออีกละโก อ่ะเดี๋ยว อีกสักยกครับ มาไหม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  โอ้โหเกลือมากครับน้องๆเอาให้หมดกันไปครับ เอาให้หมดครับเอาหมดแล้วหมดตูดครับกูหมดตูดแล้ว เดี๋ยวนี้ได้เยอะไหมฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกลือมากครับน้องๆก็เดี๋ยวเราไปรับโค้ดฟรีกันดีกว่านะฮะสำหรับใครที่รับยังไม่รับก็ดูคลิปตามคลิปนี้พี่เลยนะที่เขาแจกยกเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็โค้ดนี่เดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ให้ใต้คลิปละกันนะฮะน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะน้องๆพี่อ่ะมีอีกช่องหนึ่งนะฮะอีกช่องหนึ่งนะเป็น UDAVE นะครับก็น้องอย่าลืมไปติดตามพี่นะฮะ FC นะ พี่มี2ช่องนะเกี่ยวกับเกม Free Fire แล้วก็ PUBG Mobile นะครับแล้วก็เกมอีกอื่นๆอีกมากมายนะฮะ เจอกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ติดตามพี่กันด้วยนะฮะ ก็มาพูดถึงแลกโค้ดกันต่อเลยครับกดเข้าไปครับ อันนี้พี่ก็จะแลก กระเป๋าโจ๊กเกอร์ก่อนนะฮะแล้วก็ พวก skin ปืน item ต่างๆที่รับไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ใส่ไว้ให้ใต้คลิปละกันนะฮะ ก็เข้ามาเว็บแลก ID โค้ดก่อนแล้วกันนะฮะเขาสามารถเข้าในเกมก็ได้ไอ้เหี้ยเก่งกันจังเลยนะฮะ ก็นี่นะโอเคเข้ามาแล้วนี่ ID พี่เองนะน้องๆแล้วก็กดวางนะพี่ copy ไว้แล้วล่ะ โอเคครับใช้งานครับ โอเคหวังว่า ไม่ใช่ของคุณเคยลงทะเบียน item นี้ชุดนี้ไปแล้ว ทุย โอ้พี่น่าจะ เอาผิดนะฮะ ก็น่าจะรับแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะฮะ โอ้พี่รับแล้ว ก็พี่รับ แล้วครับ ก็ตามนี้นะฮะกระเป๋าโจ๊กเกอร์ โอ้โหสวยพี่สวยครับก็เดี๋ยวพี่ก็ตามนั้นนะฮะก็ใครอยากได้น้องอยากได้นะใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเอาโค้ดมาจากไหนก็พี่ก็ใส่มาให้ใต้คลิปละกันนะฮะน้องๆแล้วก็มันก็จะมีพวก skin ปืนต่างๆที่มันแจกนะฮะนี่ก็14วันเยอะเหมือนกันนะน้องๆ โอ้โหซองอันนี้พี่สุ่มได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้พี่เปิดได้นะฮะนี่นะฮะ โอ้โห MP40 นะฮะ สุดยอดนะน้องๆก็ระเบิดเมื่อกี้พี่เปิดได้อ่ะ โคตรเกลือนะฮะเอาระเบิดทำมาทำไมนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะน้องๆก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะฮะรีบไปรับก่อนที่มันโค้ดไอดีโค้ดหรือว่า ของฟรีมันจะหมดเขตนะฮะ ก็พี่ฝากไว้นะฮะน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะสำหรับน้องน้องๆใหม่ๆนะที่ยังไม่รู้ว่าพี่ชื่ออะไรพี่เดฟสายย่อนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย